โอ้ย สดชื่นมากเลย พูดไปนะ ถ้าเราหาปลาได้สักตัวหนึ่งนะ เอาไปทำ ตะหลิวข้าวครัวนี่เฟลเลยนะหาปลาสักตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะแต่มันก็มีนะแต่ว่าเราจะหายังไงวะจะจับยังไงวะ เดี๋ยวเราลองไอ้นี่นะลองหาปลาดูดีกว่า แต่ยังไม่รับปากนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม จะมีเปล่าวะ เอ้ยได้ปลาวะได้ปลาวะ เฮ้ย ได้ปลา ได้ปลาวะ โอ้ย โอ้ย เลือดออกวะเนี่ย ได้ปลา ไอ้จ้า ได้แล้วครับผม ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอาหลิวพาเข้าครัวนะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ได้ดู EP บ้านถ้ำเสือไปนะครับที่จุดกลางเต็นท์นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้เมนูนะครับหนึ่งเมนูมาก็คือ ปลานิลราดพริก3รสนะครับวันนี้นะฮะที่ผมจะมาทำนะฮะ อันนี้คือกระทะเรานะครับที่เราจะทอดปลาวันนี้นะฮะดูไซส์ปลากับกระทะก่อนฮะ นี่ปลานี่กระทะครับดูก็รู้ครับว่าเข้าได้พอดีจะบ้าเหรอคนละไซส์เลยดูดิเอางี้ดีกว่านะเราจะแล่ดีกว่าแล่ไปเลย แล่ให้มันแบบว่าเป็น มีแต่เนื้อ ดีไหมอะ มันจะวุ่นวายไหม ลองดูนะแล่ก่อนอันดับแรกแล่ปลาก่อนครับผม หลังจากนี้นะฮะเราก็จะเอาไปทอดแล้วครับเราก็ได้ชำแหละเนื้อปลาแล้วนะครับผมเพื่อจะให้มันสามารถเข้ากระทะของเราได้ที่มันแบบกระทะผีบอกอันนี้นะฮะ ตั้งน้ำมันก่อนอันดับแรก ขออนุญาตใส่หมวกนะเริ่ม นี่เริ่มแดดเริ่มลงหัวแล้วฮะตอนนี้นะครับ ใส่ไปเลย ใครบอกมาไม่รู้นะครับผมว่าเวลาเราจะทอดอะไรนะฮะไม่ให้มันติดกระทะเนี่ยฮะเราควรใส่ ขิงไปด้วย ใส่ลงไปเลยโอเคครับผมน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว เราใส่เนื้อปลาลงไปก่อนเลย
ใส่ของชิ้นได้นะ
โอ้ยโอ้ย เชี่ยตกใจหมด เราจะมาเช็คดูนะว่ามาติดกระทะหรือเปล่านะฮะเมื่อกี้เราใส่ ขิงลงไป พอได้พอได้ ปัญหาคือจะกลับปลายังไงตอนเนี้ยฮะ ไงเราก็ต้องกลับมันให้ได้ครับครับสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว ปึ๊บอุ้ยสวยสวยสวย กลับอีกชิ้นหนึ่ง เอามันลงไปเอามันลงไปลงไปสิหนู โอเค หลังจากนี้นะฮะเราทอดหมดแล้วโอ้ย หลังจากนี้เราทอดเสร็จหมดแล้วนะเราก็จะมาทำตัวน้ำซอส3รสกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการทำ น้ำซอส3รสนะครับ อุปกรณ์ของเราไม่มีครกนะเราเอาเครื่องปั่นมาเครื่องปั่น handmade นะครับผมนี่ฮะกระเทียมลงไปครับผมแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ ไม่ใช่หอมใหญ่ดิหอมแดง อุปกรณ์เรามันเป็นแบบปั่นนะนี่เป็นแบบอย่างนี้นะเราปั่นมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบละเอียดเลยยังไงเปรียบปะล่ะประกบ แบบมานี้ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากมายเราก็ดึงให้ใบพัดไปทำงานโอ้ย เสร็จสิ้นหน้าตาออกมานี่ละเอียดเลยเราก็ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ นี่ หลังจากนั้นครับ เราเอานี่ครับน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะครับ ที่เป็นแบบเป็นขวด เทลงไปครับคุณผู้ชม โอ้ my god รสที่สองคือ หวานครับผม น้ำปลาครับรสชาติที่สาม บีบลงไปบีบลงไป เราก็จะได้น้ำซอส ปลาราดพริก เราได้3รสแล้วเราได้เปรี้ยวไปแล้วมะขามเปียกใช่ไหมแล้วก็ได้เค็มจากน้ำปลาแล้วก็ได้ความหวานจากน้ำตาลปี๊บนะฮะ คนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับใครชอบพริกครับผมปั่นเหมือนเดิมเหมือนแบบเมื่อกี้เลย ออกมาเป็น พริกเลย <laughs> ถ้ามันออกมาเป็นกระเทียมนี่ตลกเลยนะ เราก็ใส่พริกลงไป แต่ผมใส่ที่หลัง นะฮะ ดูสีสันเริ่มสวยงามแล้วนะ เฮ้ย เสียงปลาร้อง ไม่สนใจหรอก <laughs> ตกมาเหอะจะได้ชุ่มชื่นนะฮะ ให้มันเข้ากัน ที่บางคนอาจจะใส่แบบพริกแกงนะแต่ผมไม่ใส่อ่ะมันดูกลิ่นเครื่องเทศเยอะไป โอ้โห สุดยอดอร่อย นี่ครับ หลังจากนี้เราได้ตัวซอสเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะเอาตัวซอสเนี่ยไปราดปลาของเราที่เราทอดไว้นะฮะ ไปราดกัน นี่เลย ราดลงไปเลยครับ นิดนึงนิดนึงตามด้วย ใบกระเพราทอดกรอบ นะฮะโอ้โห ดูหรูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปลานิลราดพริกครับสำหรับบ้านถ้ำเสือนะครับบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กินเสร็จโดดน้ำแม่งเลย
คัด